นี่ครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด แม่ย่าศรีปทุม ตรงนี้ก็เป็นเกาะลอยน้ำได้นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น เย็น ชุ่มชื้นดีมากนะครับ อากาศจะไม่ร้อนเป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำเลยนะครับลอยน้ำโดย ไม่มีอะไรยึด นะครับข้างล่างจะเป็น กลัว ต้นคำชะโนดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> มีเวลาว่างๆก็ จะนำวิวที่นี่นะครับผู้คนก็มา เยอะแยะมากมายมาขอพรเป็นโล่งๆนะครับเป็นน้ำข้างล่างทั้งหมดนะครับ สวยมา ฝากเพื่อนๆนะครับมา ขอพร จากพ่อปู่ ศรีสุโธจะมีต้น คำชะโนดนะครับอายุ หลายร้อยปีนะครับ ซึ่ง เป็นตำนานมา นี่นะครับ จะมีน้ำล้อมรอบเกาะนะครับ ข้างในเกาะจะมีความร่มเป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำเลยนะครับลอยน้ำโดย ไม่มีอะไรยึด นะครับข้างล่างจะเป็น กลัว นี่นะครับดู นี่นะครับ จะมีน้ำล้อมรอบเกาะนะครับ ข้างในเกาะจะมีความร่มเย็น ชุ่มชื้นดีมากนะครับ อากาศจะไม่ร้อนนี่นะครับผู้คนก็มา เยอะแยะมากมายมาขอพร ต้นคำชะโนดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> มีเวลาว่างๆก็ จะนำวิวที่นี่นะครับผู้คนก็มา เยอะแยะมากมายมาขอพร นานแล้ว อาจจะพาเข้าไป ไหว้ ขอพรกันนะครับตามมาเพื่อนๆนะครับระหว่าง เกาะลอยน้ำกับคำชะโนด นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็น จาก พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุม เกาะคำชะโนดเนี่ย ด้านในแม่ย่าศรีปทุม ตรงนี้ก็เป็นเกาะลอยน้ำได้นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น นานแล้ว อาจจะพาเข้าไป ไหว้ ขอพรกันนะครับตามมาเพื่อนๆนานแล้ว อาจจะพาเข้าไป ไหว้ ขอพรกันนะครับตามมาเพื่อนๆนะครับระหว่าง เกาะลอยน้ำกับคำชะโนด นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็น อายุหลายร้อยปีนะครับเนี่ย นะครับ เข้ามาจะมีความ ร่มเย็นมากไม่มีความร้อนเลย เป็นโล่งๆนะครับเป็นน้ำข้างล่างทั้งหมดนะครับ เป็นโล่งๆนะครับเป็นน้ำข้างล่างทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ จะมีน้ำล้อมรอบเกาะนะครับ ข้างในเกาะจะมีความร่มอายุหลายร้อยปีนะครับเนี่ย นะครับ เข้ามาจะมีความ ร่มเย็นมากไม่มีความร้อนเลย อายุหลายร้อยปีนะครับเนี่ย นะครับ เข้ามาจะมีความ ร่มเย็นมากไม่มีความร้อนเลย นะครับระหว่าง เกาะลอยน้ำกับคำชะโนด นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็น ขานกันมานานนะครับเรื่องลือกัน ไปทั่ว หลายๆประเทศดูนะครับ นี่คือต้นคำชะโนดสวยมา ฝากเพื่อนๆมา ขอพร จากพ่อปู่ ศรีสุโธจะมีต้น คำชะโนดนะครับอายุ หลายร้อยปีนะครับ ซึ่ง เป็นตำนานมา นี่นะครับดู จะมีต้น คำชะโนดนะครับอายุ หลายร้อยปีนะครับ ซึ่ง เป็นตำนานมา นี่นะครับ จะมีน้ำล้อมรอบเกาะนะครับ ข้างในเกาะจะมีความร่มขานกันมานานนะครับเรื่องลือกัน ไปทั่ว หลายๆประเทศดูนะครับ นี่คือต้นคำชะโนด นี่นะครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด จาก พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุม เกาะคำชะโนดเนี่ย ด้านใน นี่นะครับดู นี่นะครับผู้คนก็มา เยอะแยะมากมายมาขอพรในตำนานเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับพาไปดูข้างในคำชะโนดนะครับ อันนี้เป็น สะพานเชื่อมต่อ นี่นะครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด นี่นะครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด จะเป็นน้ำนะครับจะเป็นน้ำเห็นไหมเป็นบ่อน้ำ เป็นน้ำรอบเกาะเลยนะ นี่ก็ นี่ครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด นี่ครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด เป็น เกาะ ในตำนาน ที่ เล่าจาก พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุม เกาะคำชะโนดเนี่ย ด้านใน ต้นคำชะโนดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> มีเวลาว่างๆก็ จะนำวิวที่นะครับระหว่าง เกาะลอยน้ำกับคำชะโนด นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็น มาถึงแล้วครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว คำชะโนดนะครับ เกาะลอยน้ำเป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำเลยนะครับลอยน้ำโดย ไม่มีอะไรยึด นะครับข้างล่างจะเป็น กลวงเป็นโล่งๆนะครับเป็นน้ำข้างล่างทั้งหมดนะครับ นานแล้ว อาจจะพาเข้าไป ไหว้ ขอพรกันนะครับตามมาเพื่อนๆจาก พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุม เกาะคำชะโนดเนี่ย ด้านใน นานแล้ว อาจจะพาเข้าไป ไหว้ ขอพรกันนะครับตามมาเพื่อนๆแม่ย่าศรีปทุม ตรงนี้ก็เป็นเกาะลอยน้ำได้นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น จาก พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุม เกาะคำชะโนดเนี่ย ด้านใน นี่ครับ จะพาพี่น้อง มาชม คำชะโนด แม่ย่าศรีปทุม ตรงนี้ก็เป็นเกาะลอยน้ำได้นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นต้นคำชะโนดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> มีเวลาว่างๆก็ จะนำวิวที่ขานกันมานานนะครับ เรื่องลือกัน ไปทั่ว หลายๆประเทศดูนะครับ นี่คือต้นคำชะโนด มาถึงแล้วครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว คำชะโนดนะครับ เกาะลอยน้ำสวยมา ฝากเพื่อนๆมา ขอพร จากพ่อปู่ ศรีสุโธสวยมา ฝากเพื่อนๆมา ขอพร จากพ่อปู่ ศรีสุโธ จะเป็นน้ำนะครับ จะเป็นน้ำใช่ไหมเป็นบ่อน้ำ เป็นน้ำรอบเกาะเลยนะ นี่ก็ ในตำนานเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ พาไปดูข้างในคำชะโนดนะครับ อันนี้เป็น สะพานเชื่อมต่อแม่ย่าศรีปทุม